เออสัตวแพทย์ครับน้องอั๋นคนไม่มีลูกที่เป็นคนครับเขาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเออแล้วรักยิ่งกว่าลูกที่เป็นคนซะอีกครับถ้าน้องอั๋นเป็นสัตวแพทย์เนี่ยรวยยับเลยครับเออหมาแมวเป็นมะเร็งในคีโมเป็นแสนเขาก็ยอมจ่ายครับเขารักมากกว่าลูกที่เป็นคนซะอีกหูเป็นยีสต์หูแมวเป็นยีสต์ค่าถูหูเนี่ยครั้งละพันครับน้องอั๋นเออซอกเล็บเป็นยีสต์เสียหมาบีเกิลเนี่ยครั้งละพันครับ เออค่าเช็ดหูครับน้องเออน้องหมาไปผ่าตัดไข่ทองแดง สี่หมื่นเลยเออไม่งั้นเป็นมะเร็งใช่เออแล้วสัตวแพทย์ก็รวยครับเป็นหมอหมาหมอแมวดีกว่าครับรวยครับเปิดคลินิกครับเราเนี่ยไม่ยอมให้หมากับแมวของเราเนี่ยตายง่ายๆ <laughs> เออแค่ป่วยมันไม่กินข้าวเบื่ออาหารเนี่ยเราก็พาไปหาหมอแล้วครับอุ้ยทำไมแปลกไปครับทำไมหมาไม่กินอาหารครับแมวไม่ยอมกินรอยัลคานินครับยาเห็บหมัดแปดร้อยห้าสิบใช่ให้แมวเนี่ยกินยาเห็บครับแมวกับหมาครับ เห็บมันจะได้ฝ่อตายเนี่ยเออที่ผิวหนังของหมากับแมวครับเออไม่ต้องไปนั่งจับเห็บครับเหมือนคนจนครับคนจนไม่มีตังค์ซื้อเออยาฆ่าเห็บให้หมากับแมวครับเขามานั่งจับเห็บอย่างนี้ครับทีละตัวครับ แล้วเห็บมันก็ไปแอบตามผนังไม้ของบ้านครับพี่ป้อมเออมันไม่หมดครับถ้าไม่ใช้ยาเนี่ยมันจะหมดได้ไงครับเออคนไม่รักสัตว์ไม่เข้าใจ อาชีพยอดฮิตครับสัตวแพทย์ครับอย่าเป็นกุมารแพทย์ครับ หมอทำคลอดไม่เอาครับน้อง ทำคลอดหมาดีกว่าครับกับแมวครับเด็กเจนซีเลี้ยงหมากับแมวแทนลูกที่เป็นคนครับน้องเออแล้วไม่มีลูกครับ